Let me
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครับก็เราจะมาเปิดซีรีส์ iPhone กันในคลิปแรกของต้นปีนี้นะครับ เป็นคำถามที่หลายๆคนเนี่ยนะครับ request เข้ามาเยอะที่สุดนะครับ แล้วก็เรียกว่าเกือบจะทุกปีตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าปลายปีที่แล้วเรางานยุ่งเยอะนะฮะเลยไม่ได้เอามา วี เอส กันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง iPhone สอง ตัวนะครับที่กำลังฮิตในช่วงนี้เลยนะครับ แล้วก็มีคำถามของหลายๆคนว่าถ้าจะซื้อมือสองเนี่ยนะครับซื้อตัวไหนดีนะฮะระหว่างเจ้าตัว iPhone xs max นะครับแล้วก็ iPhone 11 นะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ สิบเอ็ด นะผมไม่มีเลยเอาเอา สิบสาม มาแทนนะก็คือ สอง ตัวนี้นะครับผมซื้อตัวไหนดีนะครับเพราะว่าราคามือสองเนี่ยราคาใกล้กันมากๆนะครับตัว xsmax สองร้อยห้าสิบหก กิกเนี่ยราคาจะเท่ากับ iPhone 11 หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกอ่ามันก็เลยเกิดคำถามว่าเฮ้ยซื้อตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูกันนะครับว่าผมมีความคิดเห็นยังไงนะครับโอเคนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าทั้งสองตัวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าดีกันในคนละด้านนะครับทีนี้เนี่ยเราจะต้องมาดูตัวเองก่อนว่าเรามีจุดยืนเรามีการใช้งานแบบไหนผมจะอธิบายเป็นซีรีส์ซีรีส์ไปแล้วก็ลองดูนะครับว่าตัวเองเนี่ยชอบแบบไหนเนาะถ้าเป็น iPhone xs max เนี่ยนะครับจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ดูหนังนะครับดูหนังฟังเพลงนะครับแล้วก็ชอบแบตอึดๆนะฮะแล้วก็ชอบการโชว์ตัวเครื่องเป็นหลักนะครับด้วยความที่หนึ่งครับหน้าจอของ iPhone xs max เนี่ยเป็น โอ แอล อี ดี นะครับจอจะสวยกว่า iPhone 11 นะครับผม สอง คือตัวเครื่องเนี่ยนะครับก็จะมีความหรูหรามากกว่านะครับตัวเครื่องด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกแต่ iPhone 11 เนี่ยจะเป็นแบบด้านนะครับเขาเป็นเรียกว่า temper glass อะไรเงี้ยนะครับมันจะไม่ใช่กระจกเนาะแล้วก็อย่างที่ สาม ก็คือว่าแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ xsmax แบตเตอรี่ก็จะเยอะกว่านะครับในส่วนของ iPhone 11 นะซึ่งสเปคโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับมันจะเหมาะสำหรับคนแบบสายพกพาสายดูหนังสายฟังเพลงมากกว่านะครับผมอันนี้ก็ลองสำรวจตัวเองดูนะฮะส่วนในเรื่องของการเล่นเกมในการเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยทั้งสองตัวนี้เนี่ยเล่นได้ลื่นๆด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าจะมีข้อสังเกตตรงที่ iPhone xs max เนี่ยนะครับจะร้อนเร็วกว่านะครับร้อนเร็วกว่าตัว iPhone 11 นะครับค่อนข้างที่จะเห็นผลนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับแล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับผม CPU ของตัว iPhone xs max เนี่ยมันจะกินแบตเตอรี่มากกว่า iPhone 11 นะครับเพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่รุ่นเก่านะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้เก่าแบบเก่ามากอ่ะสิบเอ็ด กับ xs max แบบมัน gen เดียวอะนะครับผมมันไม่ได้แบบว่าเปลี่ยนแบบเทคโนโลยีสถาบันเทคโนโลยีเหมือนกับ ไอ เก้า มา เอ็ม วัน อ่ะมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับมันก็แบบพัฒนารุ่นต่อรุ่นนะครับผมก็ยังใช้งานได้ปัจจุบันอยู่นะครับแล้วก็ xs max เนี่ยนะครับก็เป็นเครื่องที่แฟนผมใช้ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ ใช้ได้ดีนะ คือจะบอกว่า XS Max อ่ะมันเป็นแบบมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแบบหรูเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใส่เคสใส่แบบเคสใสอะไรเงี้ยนะครับ มันจะแบบดูหรูเลยนะครับ เหมาะกับผู้หญิงมาก XS Max เนี่ยเป็นเป็นโทรศัพท์มือถือที่ถ้าแบบคุณผู้หญิงแบบมาขอคำแนะนำอ่ะผมจะแบบว่าเฮ้ย XS Max อ่ะตอบโจทย์มากนะ คือมันสวยมากนะครับ แล้วแบบหน้าจอมันก็สวยนะครับ หน้าจอเป็น โอ แอล อี ดี คือมันชัดมาก เวลาคุณเอาไปดู Netflix เอาไปดู Disney Plus อะไรเงี้ยนะครับ ดู YouTube อะไรเงี้ย มันจะแบบดูได้ฟินกว่านะครับผม แล้วก็ในเรื่องของกล้องเนี่ยนะครับ ในเรื่องของกล้องเนี่ย อันนี้แล้วแต่คนนะ แต่ว่าผมจะให้ iPhone 11 ดีกว่านะครับ XS Max เนี่ย character ของกล้องคือมันจะเป็นยังเป็นกล้องที่กล้องหน้าเนี่ยนะครับ ยังเป็นกล้องที่แคบอยู่นะครับ อาจจะไม่ได้แคบเท่ากับ iPhone ตัวเก่าๆ อย่างเช่น เจ็ด หรือ แปด นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ iPhone 11 เทียบกับ iPhone สิบสอง iPhone สิบสาม เนี่ย กล้องหน้าเนี่ยยังแคบอยู่นะครับ แล้วก็การถ่ายวิดีโอเนี่ย โอเค กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมแล้วนะครับ ก็คือสามารถเอาไปใช้งานนะครับ ถ่าย YouTube นะครับ ถ่าย Vlog ได้นะครับ เพราะว่ากล้องหน้ากับกล้องหลังเนี่ยมี frame rate ที่เท่ากันนะครับ กล้องหลังก็ได้ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ซึ่งมันมันก็ถือว่าดีมากๆในยุคปัจจุบันนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จนะครับ XS Max ก็รองรับการชาร์จแบบ สิบหก วัตต์แล้วนะครับ จะน้อยกว่า iPhone 11 นะครับ iPhone 11 เนี่ยจะเป็น สิบแปด วัตต์แล้ว ซึ่งก็มีความแตกต่างกันไม่มากนะครับ ไม่มากเลยทีเดียวนะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถใช้ Wireless Charge ได้ Fast Charge ได้นะครับของ ZMI หรือว่าจะเป็นของตัวของ Apple เองก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ อ่ะในส่วนของ iPhone xs Max เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ iPhone 11 กันบ้าง iPhone 11 นะครับจะเหมาะกับคนที่ หนึ่ง เน้นในเรื่องของกล้อง สอง คือเน้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เพราะว่าจอของ iPhone 11 เนี่ยมันเป็นจอแบบ แอล อี ดี ธรรมดานะครับ ถึงแม้มันจะใช้คำว่า Retina Display แต่ว่ามันคือจอ แอล ซี ดี นะครับที่เหมือนกับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับเหมือนกันเลยนะฮะ ใครที่แบบไม่เคยเล่นเนี่ยจะงงว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงจอเนี่ยนะครับ คือคุณจะต้องไปลองเล่นที่ช็อปเองคุณจะรู้เลยครับว่าถ้าเกิดคุณเล่น XS Max หรือคุณไปเล่นจอแบบ iPhone 11 Pro หรือ iPhone 11 Pro Max นะครับแล้วลองมาดูเทียบกับ iPhone 11 เนี่ยคุณจะเห็นความแตกต่าง ถ้าคุณตั้งใจดูนะ ถ้าตั้งใจดูเนี่ยจะเห็นความแตกต่างแน่นอนนะครับว่าเฮ้ยมันมีความแตกต่างกัน มันมีความในเรื่องของความชัดความ sharp อะไรเงี้ยนะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบดูเผินๆไม่ได้แบบตั้งใจที่จะไปจับผิดมันจริงๆเนี่ยโอเคมันก็จะแยกไม่ออกในตรงนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องบอกไว้ว่าจอ iPhone 11 เนี่ยมันเป็น แอล ซี ดี ธรรมดานะครับที่เหมือนกับ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับเมื่อเทียบกับ iPhone xs Max แล้วเนี่ย iPhone xs Max จะดีกว่านั่นเองนะครับแต่ข้อดีของการที่ใช้จอ แอล ซี ดี นะครับก็คือว่ามันจะประหยัดพลังงานมากกว่า เพราะว่าจอมันไม่ได้ใช้พลังงานอะไรเหมือนที่ตัว โอ แอล อี ดี มันใช้นะครับและเวลาเล่นเกมมันจะมีประโยชน์มาก เพราะ หนึ่ง คือมันจะทำให้เครื่องร้อนช้า สอง คือมันจะกินพลังงานแบตเตอรี่ได้น้อยกว่าพวกจอ โอ แอล อี ดี นะครับนั่นคือเหตุผลว่าทำไมตัว iPhone 11 ถึงเหมาะกับการเล่นเกมนะครับถ้าเป็นซีรีส์ของ iPhone X เนี่ยตัวที่เล่นเกมดีที่สุดคือ iPhone เอ็กซ์ อาร์ นะครับในซีรีส์ของ X นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 11 กับ XS Max เนี่ย 11 ก็จะเล่นเกมดีกว่านะครับผมอย่างที่ผมบอกไปจอนะครับมี ส่วนสำคัญนะครับในการเล่นเกม สอง คือในเรื่องของกล้องนะครับในเรื่องของกล้องเนี่ยก็คือซีรีส์ สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเป็น generation ที่ใส่กล้อง Ultra Wide มาให้แล้วนะครับตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด สิบเอ็ด Pro สิบเอ็ด Pro Max นะครับจะมีกล้อง Ultra Wide มาให้และซีรีส์ สิบเอ็ด ก็มีกล้องแบบ normal และกล้อง Ultra Wide มาให้นะครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ใช้โทรศัพท์ในการถ่าย vlog นะครับหรือเอาไปถ่ายรูปนะครับโดยที่ได้ใช้กล้อง Ultra Wide เป็นหลักนะครับผมซึ่งอันเนี้ยก็จะต้องเป็นข้อพิจารณาของคุณนะครับ xsmax มันไม่มีกล้อง Ultra Wide มาให้นะครับมันเป็นกล้อง tele แบบซูมมาให้นะครับส่วน character ของสีคุณไปลองใช้งานเอง ลองดูจากคลิปอื่นๆที่เขาแบบ test ให้ดูนะครับแล้วลองดูว่าเราชอบ character แบบไหน แต่ส่วนตัวผมแล้วผมชอบ iPhone xs Max มากกว่านะครับ character มันยังมีความนุ่มนวลมีอะไรอยู่นะครับผมแล้วก็ด้วยความที่จอเนี่ยมันเป็น โอ แอล อี ดี นะครับผมก็เลยชอบ iPhone xs Max มากกว่านะครับ สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเหมาะกับคนเล่นเกมสายเล่นเกมเป็นหลักเลยครับแล้วก็สายการถ่ายรูปที่ต้องใช้กล้อง Ultra Wide ในการใช้งานนะครับใครที่ใช้กล้อง Ultra Wide บ่อยๆเนี่ย สิบเอ็ด ก็จะตอบโจทย์อย่างมากนะครับทีนี้เรื่องของเล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปเรื่องของการดู YouTube YouTube เนี่ยนะครับสองตัวนี้ทำได้พอๆกัน มันจะมีความแตกต่างก็ต่อเมื่อคุณใช้ในการดูหนัง Netflix Disney Plus นะครับ YouTube ก็ตามเนี่ยนะครับตัว iPhone สิบเอ็ด เนี่ยมันจะดูได้ความละเอียดแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับคือคุณเปิดใน YouTube อ่ะมันได้ Full เอช ดี แหละแต่ว่าจอเนี่ยมันเป็นแบบมันจะเกือบๆมันมันเกิน เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึง Full เอช ดี นะครับแต่ iPhone xs Max เนี่ยคือมันได้ความเต็มความละเอียด Full เอช ดี เลยแบบชัดเลย ใครที่แบบยังไม่เคยลองลองดูนะครับลองดูเปรียบเทียบระหว่าง iPhone สิบเอ็ด กับ xsmax ดูจอ xsmax มันจะสวยกว่านะครับลองสังเกตว่าเราดูหนังบ่อยแค่ไหน ถามว่า สิบเอ็ด มันดูได้ไหมมันดูได้นะ มันดูได้มันไม่ได้แบบขนาดนั้นอะแต่ส่วนตัวถ้าเกิดใครที่เคยแบบใช้แบบว่าโทรศัพท์ที่จอมันเป็นจอ AMOLED มาก่อนนะครับแล้วคุณมาใช้จอ แอล ซี ดี ในการดูหนังเนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนผมนะคือผมดูแบบ iPhone สิบสาม Pro Max iPhone สิบเอ็ด Pro Max อะไรเงี้ยแล้วมาดู iPhone สิบเอ็ดอะรู้สึกว่าแบบมันไม่คมนะครับอันนี้ก็ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบไหนเนาะเพราะว่าสองตัวนี้ character มันต่างกันชัดเจนครับไม่ใช่ว่า สิบเอ็ด มันจะดีกว่า xsmax ทุกอย่างนะนะครับมันดีมันดีกว่าในบางอย่างนะครับซึ่งอันเนี้ยมันแล้วแต่ว่าคุณจะรับได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณรับในเรื่องกล้อง รับในเรื่องของจอนะครับได้เนี่ยก็โอเค สิบเอ็ด มันก็ตอบโจทย์สำหรับคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากได้จอสวยๆนะครับแบตอึดๆ แล้วก็ความฮารุฮาราในการแบบเอาไปใช้งานข้างนอกอะไรเงี้ยยังไง xsmax เนี่ยมันก็ตอบโจทย์กว่านะครับ xsmax แม่งเป็นมือถือ iPhone ที่ผมยกให้มันแบบสวยที่สุดแล้วนะครับคือมันด้วยความด้านหลังมันเป็นกระจก อันนี้คือมันอาจจะยังไม่ได้เห็นแบบว่าความสวยของมันนะเพราะว่าใส่ ยู เอ จี นะครับมันก็เลยแบบ drop สีลงไปมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบลองดูรูปภาพนะครับที่อ่ะขึ้นมาให้นะครับ ก็คือมันจะสวยมากนะครับ เป็นโทรศัพท์ที่แบบหรูเลยอ่ะหรูเลยนะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไมซีรีส์แบบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามอ่ะเขาถึงไม่ทำมาเป็นกระจกแบบนี้นะ ถ้าเขาจะจะทำมาเป็นแบบกระจกแล้วก็สีด้านอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งอ่ะลองดูแบบเทียบกับ สิบสาม Pro Max อ่ะผมว่า xsmax แม่งสวยกว่านะ คือแบบว่ามันพอมันสะท้อนแสงอ่ะมันไม่เงาไง สิบสาม มันไม่เงา มันเป็นด้านครับ แต่ว่า xsmax อ่ะพอแบบสะท้อนแสงอ่ะมันจะเงานะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับตั้งแต่ซีรีส์ สิบเอ็ด ขึ้นไปเนี่ยกระจกด้านหลังเนี่ยมันจะไม่เงาละนะครับมันจะเป็นแบบด้านเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของคนนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสรุปให้ฟังกัน ง่ายๆอีกทีหนึ่งนะครับใครที่ชอบจอสวยแบตอึดแล้วก็ความหรูหราในการจับถือที่แบบเราจะเอาแบบออกไปข้างนอกไปใช้งานข้างนอกอะไรเงี้ย xsmax จะตอบโจทย์กว่านะครับใครที่ชอบการเล่นเกมกล้องที่เป็น Ultra Wide อาจจะไม่ค่อยได้ดูหนังไม่ค่อยได้ดู Disney Plus อะไรเงี้ยนะครับ iPhone 11 ก็จะตอบโจทย์กว่านะครับผมส่วนในเรื่องของความจุเนี่ยระหว่าง สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ xsmax สองร้อยห้าสิบหก เนี่ยความจุไม่ใช่ปัญหานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ยก็พอ สองร้อยห้าสิบหก ก็ถือว่าดีนะครับกล้องเนี่ยสองตัวนี้ถ่ายได้เหมือนกันก็คือกล้องหลัง โฟร์ เค หกสิบ กล้องหน้า Full เอช ดี หกสิบ ได้เท่ากันนะครับเพียงแต่ สิบเอ็ด จะมี Ultra Wide xsmax จะเป็นกล้องแบบซูมนะครับลองดูแล้วกันว่าเออตอบโจทย์การใช้งานไหมทีนี้เนี่ยตอบดักไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่อาจจะถามว่าพี่แล้วถ้าเกิดว่า xsmax เราซื้อมาใช้เนี่ยมันจะใช้ได้อีกนานไหมนะครับผมบอกเลยว่า สาม ปีอย่างต่ำมีให้เห็นแน่นอนนะครับอย่าง iPhone หก เอส เนี่ยหก ปีถึงจะหยุดการอัปเดตนะครับ xsmax ยังต่อได้อีกหลายปีนะครับ xsmax มันเหมือนมันเพิ่งจะผ่านมา สาม ปีเองนะสามปี สี่ ปีประมาณนี้ยังได้อีกเหลือๆสาม ปีอย่างต่ำนะครับใช้งานได้เลยนะครับผมในราคามือสองถือว่าเป็นโทรศัพท์ที่คุ้มมากนะครับถ้าเทียบกับ Android แล้วเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า iPhone ในราคามือสองคุ้มกว่าเยอะนะครับถ้าเทียบกับ Android ราคามือหนึ่งหรือ Android ราคามือสองเนี่ยราคา หมื่นสี่พัน เนี่ย หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน เนี่ยมันจะต้องเอาไปชนกับถ้าเป็น Samsung ก็น่าจะเป็น เอส ยี่สิบ เอส ยี่สิบ เอฟ อี ห้าจี นะครับในส่วนของทาง Android ถ้าเป็นมือสองราคานี้นะ หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน เนี่ยเขาจะได้ในเรื่องของเทคโนโลยีครับ ห้าจี ต้องมาแล้วนะครับ ห้าจี ต้องมีจอต้อง AMOLED นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Storage ต้องแบบหนึ่งร้อยยี่สิบแปด อย่างต่ำละนะครับเขาจะได้เรื่องของเทคโนโลยีไปนะครับแต่ว่าในเรื่องของการอัปเดตผมบอกได้เลยว่าใน rate ราคา หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน ไม่มี Android ตัวไหนสู้การอัปเดตของ iPhone ได้นะครับผมบอกตรงนี้เลยถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อแบบคุ้มๆมือสอง หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน แล้วต้องการใช้ยาว สาม ปี สี่ ปีมีให้เห็นเนี่ย iPhone จะตอบโจทย์ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความหวือหวาอยากลองใช้ ห้าจี อยากใช้แบบสเปคที่มันสุดๆเนี่ยที่แบบว่าโอ้ครบทุกสเปค fast charge สามสิบ วัตต์กล้องแบบสุดยอดเนี่ยนะครับก็ต้องไป Android นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่ว่า iPhone มันดีกว่านะ Android มันก็มีจุดดีของมันนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะอยู่ที่การใช้งานของคุณว่าคุณชอบแบบไหนนะครับการใช้งานของผมเนี่ยมันตอบโจทย์กับ iPhone เพราะว่าผมไม่ได้แบบต้องการความหวือหวาคุณเชื่อไหมผมซื้อ iPhone สิบสาม Pro Max เนี่ยผมไม่เคยใช้ ห้าจี ซิมผมใช้ สี่จี อ่ะคุณคิดดูเพราะอะไรนะครับหนึ่ง ห้าจี เนี่ยแพ็กเกจค่อนข้างที่ยังแพงอยู่นะครับอย่างของ True เนี่ยนะครับมันต้องราคาประมาณพันหนึ่งนะครับถึงจะได้แบบ Unlimit เพราะว่าผมเป็นคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตเยอะนะครับแล้วคุณคิดดูว่าผมต้องจ่ายค่าเน็ตมือถือเนี่ยพันกว่าบาททุกเดือนแล้วแบบบ้านผมมี Wi-Fi อยู่แล้วบ้านผมเป็น Wi-Fi หนึ่งกิกนะครับอัพโหลดห้าร้อยเมกเจ็ดร้อยบาทเองนะครับซึ่งผมก็เลยแบบว่าโอเคใช้ สี่จี ไปดีกว่าผมไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าต้องใช้ ห้าจี นะครับ สี่จี ก็เพียงพอแล้วดังนั้นเนี่ยผมแบบสไตล์การใช้งานผมอะคือต้องการความลื่นเป็นหลักแล้วก็ต้องการการใช้งานอัปเดตอย่างน้อย สาม ปีให้เห็นนะต้องลื่นนะครับ ผมก็เลยตอบโจทย์ iPhone มากกว่านะครับ แต่ว่าอย่างเพื่อนผมเนี่ย เพื่อนผมเขาเป็นคนที่แบบว่าต้องการเทคโนโลยี ต้องการ ห้าจี ต้องการแบบเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ใช้ Android นะครับ ซึ่งอ่ะก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่การใช้งานของคนเราอะนะครับ มันไม่มี มันมันหมดยุคที่ต้องเอามาบัฟกันแล้วนะครับ ลองศึกษาดูนะครับว่าโอเคเราจะใช้งานอะไรยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีคลิปแนะนำ Android ที่ผมคิดว่าถ้าเป็นผมอะผมจะซื้อให้อีกคลิปหนึ่งคลิปแยกจากคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับผมโอเค ใครที่สนใจในการซื้อ iPhone เนี่ยนะฮะสามารถ search ได้ใน Facebook Marketplace เลยนะครับ เพราะว่ามีคนมาทักผมบ่อยมากว่าพี่ซื้อจากไหนครับ ร้านไหนครับ ผมซื้อจาก Facebook Marketplace นะครับ ซื้อกับตัวบุคคลที่เขาขายมือสอง ผมไม่มีร้านสปอนเซอร์นะ ไม่มีร้านประจำนะครับ คือ search ไปเลยอะ Facebook Marketplace อะแล้วเจออันไหนที่แบบสภาพดีราคาดีกดเลยแค่นั้นเองนะครับ โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะ เอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ